ก็สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาสายเหยื่อปลอมชายฝั่งทุกๆท่านครับ กลับมาพบกันที่ช่อง Life Fishing Story Thailand เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ถึงเวลานะครับที่ผมจะมารีวิวเจ้าตัวคัน HORIZON นะครับ9ฟุต3นะครับจากค่าย Lure Leader Thailand นะครับจากที่ผมได้ใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ของเพื่อนๆที่จะเลือกซื้อคันตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับ คันนี้นะครับตอนแรกผมดูจากสเปคนะครับ ผ่านช่องทางการโปรโมทของบริษัทเขานะครับ ผมก็สนใจอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีความลังเลอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็น weight MH นะครับ แต่ weight เหยื่ออยู่ที่ประมาณ 10-32 กรัมนะครับ ซึ่งถามว่าสำหรับงานชายฝั่งโดยทั่วไปก็ถือว่าครอบคลุมเหยื่อได้หลากหลายอยู่แล้วนะครับ แต่ในสไตล์ของตัวผมเองนะครับจะค่อนข้างชอบไปทางคันตึงๆมากกว่านะครับ เลยกลัวว่าคันมันจะอ่อนไปนะครับ เพราะว่าผมนะครับชอบใช้เหยื่ออยู่ที่ประมาณสัก 25-40 กรัมนะครับ โดยเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่พอดีนะครับทางบริษัทเขาผ่านมาทางโซนของบ้านผมนะครับ ผมเลยขอลองไปจับคันจริง ๆ ดูนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้ลองจับคันจริง ๆ นะครับ ถือว่าคันนี้ค่อนข้างตึงกว่า weight ที่ระบุไว้มากนะครับ และตัวคันมีความเบาและก็มี balance ดีมากนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจจัดมาสักหนึ่งคันนะครับ โดยในใจก็แอบกังวลว่านะครับคันของเขานะครับค่อนข้างที่จะเบานะครับ blank ที่ไม่ได้มีความหนามากนะครับ มันจะทนทานไหมนะครับ แต่ในสเปคที่เขาระบุนะครับเขาใช้ตัวผ้าคาร์บอนไฟเบอร์นะครับของบริษัทโทเลนะครับในสเปคที่สูงก็ถือว่าน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเหมือนกับคันญี่ปุ่นแบรนด์ดัง ๆ นะครับ และยังได้ไกด์เป็นไกด์ไทเทซิกด้วยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายไปนะครับ แต่ในเรื่องของความทนทานนะครับ power หรือว่า sense ของคันนะครับจะดีไหม ผมก็ต้องลองเอาไปใช้สักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้นะครับ ก็ลองไปชมคลิปกันครับ power ของคันที่ผมลองเอาไปตกปลาเก๋าดูนะครับ
ไงออกแล้วโอ้ยออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว มา โอ้โห เรียบร้อยนะครับ
ก็จากคลิปนะครับที่โดนปลาเก๋านะครับตอนงัดความรู้สึกคันนะครับ มันมี power ในการงัดดีมากเลยนะครับไม่ย้วยนะครับไม่ยั่วไปนะครับตรงกับเวทที่เขาให้มานะครับ ส่วนเซนส์ของคันก็ถือว่าไวมากนะครับถ้าเป็นพวกงานปลาสากปลากุเลา ปลากระพงนะครับก็ถือว่าเวทนี้เอาอยู่สบายนะครับถ้าปลาเก๋าก็ต้องสู้กันหน่อยนะครับเพราะว่าคันยาวนะครับส่วนเรื่องการตีเหยื่อจากที่ผมลองใช้นะครับเหยื่ออยู่ที่เวทสัก 25-35 กรัมนะครับจะทำระยะได้ดีมากนะครับแต่ผมก็แอบนะครับตีเกินแอคไปถึง 45 กรัมเลยนะครับโดยใช้ตัวเหยื่อวิปแคสของผมนะครับ คันนี้ก็ยังรับไหวนะครับแต่ผมก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้โหดเท่าผมนะครับผมแค่ต้องการรู้ถึงศักยภาพของ คันแค่นั้นเองครับ สำหรับผมนะครับก็ขอสรุปว่าในคันราคา 8,000 กว่าบาทนะครับคันนี้นะครับกับสิ่งที่ได้มานะครับทั้งคุณภาพนะครับความรู้สึกนะครับการใช้งานสำหรับผมถือว่าคุ้มค่ามากครับคันมีความเบานะครับตีได้ทั้งวันนะครับไม่เมื่อยนะครับส่วนการดีไซน์ก็เรียบหรูนะครับงานเนียนมากนะครับถ้าผมว่าถ้าตีเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแบรนด์ดังๆนี่ต้องมีหลักหมื่นอัพขึ้นไปแน่นอนครับกับ
นี่
คันที่เป็นคัน feeling แบบนี้นะครับก็ฝากไว้อีกคันครับสำหรับคันรุ่นนี้นะครับและอีกอย่างก็การเลือกซื้อคันนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองจับของจริงก่อนการตัดสินใจซื้อนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันนะครับคลิปหน้านะครับเป็นคลิปในการไป
ซื้อแน่นอนครับ
ตกปลาที่เกาะหมากนะครับก็มีการใช้คันนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็
นะครับ
รอคลิปนะครับจะพยายามตัดมาให้เพื่อนๆได้รับชมเร็วๆนี้นะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ